แล้วมาฟังความประทับใจมั่งของพระธรรมทายาท รุ่นสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ที่ว่า ท่านประทับใจเรื่องอะไร ตอน <laughs> สุดปลื้ม <laughs> สุดประทับใจ ไม่ทราบ <laughs> ปลื้มเรื่องอะไรนะจ๊ะแต่ท่านบอกจะปลื้มต่อไปแบบไม่มีวันลืมเลือน สันนิษฐานให้ท่านปลื้มอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะ นี่กราบคารวะพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ กับผม พระธรรมทายาทเอกพลสุขปาโล นี่ท่านสมภารนะ มีกำลังเป็นเอกเลย เป็นหนึ่งเนอะ บวชเป็นพระก็เรียกว่าพระเอก นะ พระเอกกับพล คือยิ่งกว่าพระเอกธรรมดา เนื้อ อายุ25 ปี นี่ท่านสมภารนี่นะ ตัวแทนพระธรรมทายาทรุ่นสถาปนาทางมหาปูชนียาจารย์ ที่ได้ทำภารกิจจบมาใหม่ๆปลื้มมาหมาดๆขอรายงานตัวครับ ไอ้นี่เนน นี่เนนหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยท่านสมภาร นี่จ้ะ เนนหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย พระเอก หลวงพ่อครับ ผมในฐานะตัวแทนพระธรรมทายาท เรื่องสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์อยากบอกว่า ในตลอดระยะเวลา 24 วัน การเดินธุดงค์สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ที่ผ่านมา ได้ยินกันชัดหรือเปล่า เสียงมันก็จะออก กระผมมีความประทับใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นญาติโยมจำนวนมากออกมาต้อนรับพระธุดงค์กันอย่างไม่ขาดสายเลย สาธุจ้า โอ้พระก็ปลื้มโยมก็ปลื้มเนาะ เห็นไหมถ้าพระธุดงค์มองกลางมองทางไปเรื่อยๆนี่นะสงบเสงี่ยมสง่างาม โยมก็จะสาธุไปเรื่อยๆแล้วก็ปลื้มไปเรื่อยๆ แล้วก็ออกมาต้อนรับเองเลย ในทุกๆย่างก้าวบนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดระยะทาง 381 กิโลเมตร ผมได้สัมผัส ถึงความศรัทธาเต็มเปี่ยมของญาติโยม ที่ถ้าผมคิดได้ว่า ความรักในพระพุทธศาสนา เป็นความรักที่ไร้ขีดจำกัดว้าว โอ้โหอย่างนี้ท่านสมภารนี่เนาะ นี่เนาะ ตั้งอยู่ไปนานๆเนาะ คือไม่จำกัดที่ฐานะเพศเชื้อชาติและชนชั้นอ๋อ ท่านมีเหตุผลเนาะ เพราะผมเป็นญาติโยมที่มารอต้อนรับ บางคน เขาดูไอ้มองกลางไปเห็นได้ไงเนี่ยมองทาง อ๋อตอนนั้น โอ้คง พึบสว่าง เริ่มเห็นกว้างขึ้นนะ บางคนเนี่ยเขาดูเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยสะดวกสบาย ดูเขามีความเพียบพร้อมทุกอย่างในชีวิต แต่เขากลับสละความสะดวกสบายทางโลกเนี่ย มานั่งตากฝุ่น ตากลม ตากแดดร้อนๆ รอการมาของพระธุดงค์ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ อะไรที่ดึงดูดให้ท่านเหล่านั้น มาเนี่ยนะ ญาติโยมทั้งหลายนี่นะ ที่มีความสะดวกสบายมีความเพียบพร้อมทุกอย่างในชีวิต ออกมานั่งตากฝุ่นตากแดดตากลมร้อนๆนี่จ้ะ เพียงเพื่อ รอการมาของพระธุดงค์ เราจะได้ร่วมอนุโมทนาสาธุและโปรยกลีบกุหลาบ นี่จ้ะ ก็เพราะว่าความตั้งใจเป็นพระแท้ของเรานี่แหละ ที่ได้ฝึกตนตนที่ว่าเป็นตบะเป็นพระแท้แม้บวชได้ไม่นานนัก แค่ผ่านมาเพียงพรรษาเดียว ก็ไม่กี่เดือน นับเป็นจำนวนวันก็ไม่ถึงปี ใช่ไหมจ๊ะ แต่เราก็มาฝึกตนได้ขนาดนี้ นี่จ้ะ ซึ่งเป้าหมายของเราโน่นทำพระนิพพานให้แจ้ง แม้ในยามนี้เราจะยังเป็น เริ่มต้นเท่านั้นเอง <laughs> นี่นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เลยไปดึงดูดเข้ามาเนี่ย หรืออย่างบางคนก็เป็นคนที่มีอาชีพ หาเช้า <laughs> กินค่ำ คือลำบากนะจ๊ะ แต่เขาก็ได้สละเวลาอันมีค่าเนี่ย ที่จะต้องไปทำมาหากินนะ หยุดการทำมาหากินทางโลกอันนี้ก็น่าคิด นี่ก็สุดๆเหมือนกัน สุดโต่งด้วยกันทั้งคู่เลย <laughs> สุดรวย กับสุดจนนี่นะ โคจรมาพบกันเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ที่มาโรยกุหลาบ นี่ก็สำคัญมากนะ มันก็น่าคิดอย่างที่ท่านว่านะจ๊ะที่ท่านสมภารว่า เพื่อที่จะมาบุญใหญ่ต้อนรับปีใหม่ในการมาต้อนรับพระธุดงค์และสร้างสิริมงคลให้ชีวิต ได้ยินกันชัดเจนเหมือนกัน ภาพที่ผมเห็นเหล่านี้ ถือเป็นภาพสุดยอดแห่งความประทับใจที่สุดในชีวิตของผม เพราะท่านก็ไม่เคยคิดว่า สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ในช่วงที่ท่านได้มาเป็นพุทธบุตรนี่นะจ๊ะ และไม่เคยคิดว่าตลอดชีวิตจะเกิดขึ้นได้เลย ผมจะไม่มีวันลืมเลยว่าผมได้เคยเป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ที่ได้ร่วมสร้างตำนาน ในการปลูกศรัทธาสาธุชนให้เกิดขึ้น นี่ไง ในยามที่บ้านเมืองกำลังเหนื่อยล้าจากวิกฤตช่วงน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา จำก็ได้ไหมจ๊ะน้ำท่วมใหญ่เนี่ย ทบทวนอีกนิดหนึ่งน้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแรงเนี่ย
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้งพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียงดีกว่า
น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา พี่นี่น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาหลังคลอชายชน
น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุก้องเหมือนเสียงของมัจจุราชบน
น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจนเหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว
บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัว
พื้นนาก็ร่มไรแตงก็จมเสียหายจนทั่วพี่จึงเหมือนคนหมดตัวหมดตัวแล้วนะแก้วตา
น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า
น้องอยู่บ้านดอนไม่อาทรถึงพี่สักครา
ไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา
ไม่มามองพี่บ้างเลย
เปลี่ยนน้ำท่วมกลายเป็นน้ำใจ
จับมือไทย ให้จับมือกัน ไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน เรามีกัน เรามีไทย
น้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแล้งฉันว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งจะยังดีกว่า
น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาว่ายหนีน้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคอสายชน
น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุก้องเหมือนเสียงของมัจจุราช
น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจนเหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว
เปลี่ยนน้ำท่วมให้เป็นน้ำใจ จับมือไทย ให้จับมือกัน ไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน เรามีกัน เรามีไทย
ทุกบ้านก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ใต้ออกตกเหนืออีสานเหมือนกันไปทุกครอบครัว
พื้นนาก็ล่มไหลแตก
ก็จมเสียหายไปทั่ว พวกเราเหมือนหมดตัว หมดตัวแล้วนะพี่น้อง
น้ำท่วมจะต้องผิดหวังชอกช้ำนั่งคิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า
คนไทยที่ไหนไม่แล้งน้ำใจปล่อยตามยถามาช่วยกันซับที่นองน้ำตา เลี้ยวมาทอนถึงกัน
น้ำท่วมเขาว่าคราวนี้หนักหนา น้ำเนื้อไหลบ่าเมฆฝนบนฟ้าก็ยังคลืนคลาน
ไม่ว่าบ้านไหนคราวนี้คงได้เดือดร้อนทั่วกัน
มาช่วยกันซับน้ำตาโศกสันให้ไทยนั้นอยู่รอดปลอดภัย เปลี่ยนน้ำท่วมให้เป็นน้ำใจ จับมือไทย ให้จับมือกัน ไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน เรามีกัน เรามีไทย เปลี่ยนน้ำท่วมให้เป็นน้ำใจ จับมือไทย ให้จับมือกัน ไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน เรามีกัน เรามีไทย เปลี่ยนน้ำท่วมให้เป็นน้ำใจ จับมือไทย ให้จับมือกัน ไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน เรามีกัน เรามีไทย
ทบทวนตามที่ท่านพระเอกท่านบอกนี่นะจ๊ะ นี่แหละท่านสมภารเอกพลเนาะ กับพักเสียงครูผู้ใหญ่หน่อยหนึ่ง ในยามที่บ้านเมืองกำลังเหนื่อยล้าจากวิกฤตช่วงน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา ในการปลูกศรัทธาสาธุชนได้เกิดขึ้นในยามนั้นเนี่ยจ๊ะ ผมยังมีความภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ตัวผมมีวันนี้วันที่ได้เป็นหนึ่งในเนื้อนาบุญ 1,127 รูปที่ได้สร้างบุญใหญ่ให้ญาติโยม สาธุจ้ะ โยมต้องการบุญจริงๆนะที่โยมออกมาเนี่ย ขอยืนยันว่าโยมต้องการบุญจริงๆที่จะไปดับทุกข์ได้ โยมมีความมั่นใจอย่างนั้นจริงๆเลย ในยามนี้พระท่านนั้นจะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกได้จะช่วยโยมได้ พระต้องเป็นเนื้อนาบุญ พอได้ไปเห็นพระธุดงค์มานี่ก็ ใช่เลย เนี่ยจ้ะเพราะนั้นอะไรก็วางไว้หมดเลย จะมาเอาบุญกับพระธุดงค์ นี่แหละจ้าที่ออกมาเนี่ย โยมมีวัตถุประสงค์จริงๆแล้วจะเห็นว่าน้ำหูน้ำตาญาติโยมทั้งหญิงทั้งชายไหมจ๊ะ หลั่งไหลออกมาเลยเนี่ย ด้วยความปลื้มปิติภาคภูมิใจ แล้วก็นึกไม่ถึง เนี่ยจะว่า อยู่ๆก็จะมีพระท่านออกมาอย่างนี้ ความหวังของชีวิตก็เกิดขึ้น ว่าชีวิตเราจะต้องดีขึ้น นี่นะ <laughs> พรุ่งนี้เราจะต้องดีขึ้น เพราะบุญนี้ นี่นะ จะติดตามตัวญาติโยมทุกคนไปถึงในภพชาติหน้า หลวงพ่อครับ ผมขอแอบสารภาพนะครับ โอเคแอบ ว่า อันนี้เรารู้กันสอง ตามลำพังนะ ก่อนหน้านี้ ผมเคยคิดว่า ผมคงจะอยู่แค่เดินธุดงค์ธรรมชัย ฟื้นฟูวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง และผมก็จะลาสิกขาไปครับ โอ้ <laughs> นี่ คิดผิดคิดใหม่ได้ คิดใหม่อย่าให้ผิด นี่เนาะ แต่พอหลวงพ่อจัดที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นมาเห็นไหมจ๊ะ ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะยืดเวลาที่อยู่ในเพศสมณะนี้ออกไป โอ้ บุญเก่า บุญใหม่เชื่อมบุญเก่า นี่นะพระเก่า จึงยืดเวลาชีวิตสมณะ ออกไปอีก โดยตั้งเป้าหมายใหม่ว่า จะขออยู่จนกว่าจะเดินธุดงค์เพื่อสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจนจบลง ตามทันไหมจ๊ะ ได้ยินกันชัดแล้วป่ะจ๊ะเนี่ย ขออยู่จนกว่าจะเดินธุดงค์เพื่อสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์จบลง แต่หลวงพ่อครับ พอมาถึงวันที่ภารกิจนี้ได้จบลงแล้ว ผมก็กลับมีความประทับใจ อะไรวรในเพศสมณะนี้อย่างสุดซึ้งสาธุ ต้องอยู่กันไปนานๆที่ลูกเอ้ย ลาสิกขาเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรหรอก เราเลื่อนเอาไว้ก่อนนะลูกนะ เพราะว่าเราจะต้อง มีส่วนอย่างสำคัญในการ ช่วยกอบกู้พระพุทธศาสนาในยามนี้ ให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาล หรืออย่างน้อยเหมือนยุคโบราณกาลที่ผ่านมานะจ๊ะ ต้องคิดอย่างนี้นะลูกนะ เพราะตามลำพังครูไม่ใหญ่ทำองค์เดียวคงไม่ได้หรอก ถ้าทำได้นี่นะก็จะไปรบกวนใคร ถึงเวลาก็เสกพ่วง นี่นะ พ่วงจงเป็นวัดลุ่ง <laughs> ถ้ามันได้อย่างนี้มันก็ดีสิลูกเอ้ย แต่มันยังไม่ถึงขั้นนั้น นี่นะ มันก็ต้องมาช่วยกัน แล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญของเราโยมพ่อโยมแม่ ญาติโยมทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งปวง ลองนึกต่อสิจ้าลูกนึกต่อสิ นี่ไง <laughs> และบุญนี้ยังติดตามตัวเราข้ามภพความยาก ไปอีก ตอนนี้เทวดาเนี่ยนะมีตาทิพย์หูทิพย์นะเขา โอ้พูดกันโจกันไปต่อไปแล้ว นี่จ้า ว่าพระเอกพล สุขาปาโล นี่นะ <laughs> ตั้งใจอยู่ในเพศสมณะ นี่เพื่อช่วยกอบกู้พระศาสนาในยามนี้ เนี่ยเขาลือกันไปแล้ว นี่เนอะ อย่าให้เขาลือฟรีนะลูกนะ <laughs> มันเสียดิสซิปลิน นี่นะ นี่จ้ะ จริงๆนะถ้าหากครูผู้ใหญ่ทำเองได้พ่วงได้ ไม่กวนใครเลย เพราะจะเอาบุญหมด สำหรับพ่วงได้แล้วก็ได้บุญหมดเลย นี่ไง แต่มันยังไม่ถึงขนาดก็ต้องมา นี่นะ มาเป็นทหารกองทัพธรรม อย่างนี้จ้ะ ผมยังอยากบวชต่อ สาธุจ้ะ เพราะผมเห็นว่าการที่จะเข้ามาเป็นพระใน 1,127 รูปนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ถูกต้องจ้ะไม่ง่ายเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เราต้องสวนกระแสกิเลสกระแสโลก ที่เราคุ้นเคยนั่นแหละ ต้องสวนนะ นี่จ้ะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานี่จ้ะ ในระดับที่มารสะดุ้งทั้งภพเลย เพราะมารจะบังคับให้ตามกระแสกิเลสนี่มันง่าย แต่เจอสวนนี่สินี่จ้ะ แต่เฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผมได้มีโอกาสไปรู้ไปเห็นด้วยตาของผมเองว่า ญาติโยมเนี่ยมีศรัทธาและต้องการพระพุทธศาสนามากขนาดไหน ก็ทำให้ผมยิ่งเกิดความมั่นใจว่า ผม พระเอกพล สุขปาโล จะอยู่ในเพศสมณะนี้ต่อไปสาธุ แบบวันต่อวันครับ สาธุ เห็นไหม แค่นี้ครูอยากจะชื่นใจแล้วนะจ๊ะ โดยผมมีความตั้งใจว่า ผมจะใช้ความรู้ความสามารถของผม ช่วยหลวงพ่อในการผลักดันและพัฒนา สาธุจ้ะ เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนากลับมาเจริญรุ่งเรือง สาธุจ้ะ และเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคสมัยพุทธกาลให้จงได้สาธุสาธุสา นี่ท่านเป็นตัวแทนของ ลูกพระธรรมทายาททั้งหมดนี้นะ พระทั้งหมดนี้ก็คิดเหมือนท่าน นี่จ้ะเพราะส่งท่านเป็นตัวแทนนี่นะ โดยผมจะใช้เพศสมณะนี้แหละครับ มาเป็นตัวจุดประกายทำให้สังคมไทยของเรามีความสุข สาธุจ้า ท่านเป็นบัณฑิตนักปราชญ์นะ คิดได้เนาะ ซึ่งแม้ว่าความคิดของผมจะเป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆเสี้ยวหนึ่งในสังคมไทย นี่ <laughs> <laughs> สุดยอดเลยนะ แต่ผมก็มีความมั่นใจว่าหากผมอยู่กับหลวงพ่อต่อไป ฟังที่ท่านจะพูดว่าไงเนี่ย และช่วยงานของหลวงพ่อในทุกๆโครงการต่อไป การฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เพื่อเติมเต็มความสุขให้ทุกคนในสังคมไทยก็จะเป็นจริงได้ สาธุโอ้สุดยอดเลยนะ และความฝันที่อยากจะเห็นสังคมไทยกลับมาเจริญรุ่งเรือง <laughs> ในอนาคตต่อไปก็จะอยู่ใกล้แค่เอื้อมแน่นอนครับ นี่นะ นี่ไม่ต้องเอื้อมเลยนี่นะถึงเลยนะ สุดท้ายนี้ผมยิ่งอยากขอกราบแทบเท้าพระเดชคุณหลวงพ่อ อยากขอบคุณหลวงพ่ออย่างสูง ที่หลวงพ่อได้ทุ่มเททุกอย่างเพื่อพวกเรา ความการเดินธุดงค์อันราบรื่นและสวยงามที่เกิดขึ้นตลอด24วันที่ผ่านมานี้ จะมีขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีหลวงพ่อคอยเป็นผู้นำ ให้พวกเราได้เดินตามสร้างบารมี ให้ กำลังใจกับผู้เฒ่าบ้างงี้ก็โอเคเนาะ หลวงพ่อพูดจุดประกายความตั้งใจของผมต่อแต่นี้ไป มีแต่การสร้างบารมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับสาธุโอ้นี่จ้ะ ฟังแล้วชื่นใจนะจ๊ะ ซึ่งผมเองจะขอตั้งปณิธานว่า จะทุ่มเทกายทุ่มเทใจ เพื่องานฟื้นฟูพระพุทธศาสนาของหลวงพ่อสำเร็จเป็นอัศจรรย์ให้จองได้เลยครับสาธุ สาธุ สา โอ้ สุดยอดเลยนะ